สวัสดีจ้าแมว
สวัสดีจ้าแมวไปแล้วไปนู่นก่อนเร็วเดี๋ยวค่อยมา
เดี๋ยวค่อยมาเล่นลูกไปวัดก่อน
แมวอยู่ตรง
อุ้มอุ้ม
นู่นตัวนู้นก็มี
อุ้มอุ้ม
โอ๊ย ลูกบาครับ เห็นแมวแล้วไม่ยอมเดินเลย
มันจะตื่นกันหมด
ถ่ายข้างใน แล้วก็ถ่ายข้างหลังไง เหนื่อยออฟเอ้ยบัดดีแมว
สวัสดีแมว
บัดดีแมวข้าเนี่ย นู่นไปกราบหลวงปู่
เห็นไหมสวัสดีอาจารย์วนหน่อย
เห็นไหมโอ้ยนี่ก็มีแมวด้วย เห็นไหมเนี่ย น่ะเห็นไหม
สวัสดีครับ
พี่ก็น้องก็ยาย
ไหว้พระก่อนเลย โอ้ย มาดี
เอานั่งเอานั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลง
นั่งก่อนนั่งก่อน
กินข้าวก่อน
ดูได้ยังลูก กดน้ำไหม วัน
พอแล้วนะเออ
ก็จะได้สุขภาพแข็งแรงนะลุงน้องไม่เจ็บไม่ป่วยนะลุงน้องวันนี้วันเกิด Happy Birthday นะลุงนะ
เกิด25
ทำก่อน
มาทำก่อน
อืม
หาย่าเลยทำย่า
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาธนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง อายุมั่นขวัญยืนนะลูกนะ